ค่ะ วันนี้สองขอออนทัวร์มาตามคำสัญญา สัญญาใครไว้นะ สัญญากับลูกๆไง ว่าแม่จะพามาปั่นจักรยานรอบบึงสีไฟ ก่อนอื่นก็ต้องมาเช่าจักรยานก่อนเลยนะคะ มีหลายราคานะคะ เราเช่าแบบที่มีสามที่นั่ง ลูกๆกับคุณพ่อก็ปั่นไปแบบนี้เลยค่ะ สนุกสนานเวอร์ อากาศดีมาก วันนี้ท้องฟ้าเป็นใจฝนไม่ตก คราวที่แล้วเรามานะคะ เจอฝนเจอพายุ ก็เลยไม่ได้ปั่นจักรยานกันเลยค่ะ รอบนี้มาแก้ตัวใหม่นะคะ ท้องฟ้ายามเย็นประมาณเกือบ 6 โมงเย็นแล้วนะคะ คนก็จะเยอะมากเลย เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ น้องขุนเขานั่งหน้าเลยค่ะ พี่ของขวัญนั่งหลัง แอบกินแรงคุณพ่อนะคะเนี่ย ไม่ช่วยปั่น ส่วนคุณแม่ก็ปั่นจักรยานอีกคันหนึ่งนะคะ ตามมาติดๆ เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูกัน ปั่นมาสักพักก็เริ่มเหนื่อยค่ะ แวะชมบรรยากาศข้างทางก่อน จะมีคนปั่นจักรยานแล้วก็มาวิ่งออกกำลังกายเยอะแยะมากเลยนะคะ แล้วก็มีปิกนิกนั่งกินอาหารกันแบบดีมาก น้องขุนเขาชอบมากเลยค่ะ วิ่งเล่นสนามหญ้ากว้างใหญ่มาก แม่ขอเดินเก็บบรรยากาศนิดนึงนะคะ ข้างหน้าเราก็จะเป็นบึงค่ะ เป็นน้ำนี่สวยมากเลย ดูท้องฟ้ากับแม่น้ำสิ ถ้าไม่มีต้นไม้ตรงนั้นก็คือ ท้องฟ้ากับแม่น้ำเชื่อมติดกันเลย สวยมาก อากาศดีมากค่ะ เก็บเกี่ยวช่วงเวลาแบบนี้ไว้มากๆนะคะ เดี๋ยวลูกโตแล้วก็คงไม่อยากมาเที่ยวกับเราแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ต้องรีบเก็บเกี่ยวกอบโกยไว้ให้ได้มากๆ มากๆ มากๆที่สุดเลย น้องขุนเขาพลังเยอะมากค่ะ วิ่งรอบเลย อ่ะ เรากำลังจะปั่นจักรยานกันอีกนะคะ แต่คิดว่าคงจะไม่รอบบึงแน่ๆ เพราะว่ารอบบึงสีไฟนี้ก็คือแบบกว้างมาก น่าจะแบบเป็น 10 โลได้เลยค่ะ อีกทั้งใกล้จะมืดแล้วด้วยนะคะ เราก็จะปั่นแค่พอประมาณเนาะ เอาแค่บรรยากาศนิดๆหน่อยๆ ให้เด็กๆได้ออกกำลังกายกัน งานนี้คนที่เหนื่อยสุดน่าจะเป็นคุณพ่อนะคะ ขนลูกหมูไปทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลย ส่วนคุณแม่ก็ปั่นเก็บบรรยากาศค่ะ เป็นไงล่ะเด็กๆชอบกันมากๆเลย แม่ก็ชอบค่ะ บรรยากาศยามเย็นที่บึงสีไฟ